นาบิลยืนยันมาเต็มร้อยแก้มือซุปเปอร์เล็กที่ญี่ปุ่น เผยพร้อมซ้อมหนักไม่ประมาท ลั่นแล้วเจอกันครับพี่ เพจ ONEChampionshipThailand เผยบทสัมภาษณ์ของนาบิลอานานแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เฉพาะกาลเชื้อสายแอลจีเรียไทย ถึงการดวลกำปั้นกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์และมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนปัจจุบันในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองทาเครุปะทะรถถัง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศญี่ปุ่น ทางนี้นาบิลยกเครดิตให้ความพ่ายแพ้ครั้งแรกด้วยน้ำมือของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้เขามุ่งมั่นพัฒนาฝีไม้ลายมือขึ้นมา โดยสามารถเก็บชัยชนะเหนือรุ่นพี่ตัวตึงได้ถึง หก ไฟต์ติดต่อกัน และขึ้นเป็นราชันเฉพาะกาลของรุ่นได้สำเร็จ ดังนั้นศึกครั้งนี้เจ้าตัวจึงประกาศว่าพร้อมแล้วที่จะนำทุกประสบการณ์ที่ได้รับกลับไปแก้มือกับซุปเปอร์เล็ก นาบิลกล่าวว่าผมต้องขอบคุณพี่ซุปเปอร์เล็กมากนะครับที่ทำให้ผมได้เติบโตจากวันนั้นมากพอสมควร ความพ่ายแพ้ในวันนั้นทำให้ผมได้เรียนรู้หลายอย่างว่านักสู้ระดับโลกเป็นอย่างไร และทำให้ผมรู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ ซึ่งนับจากวันนั้นผมก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากครับ พี่ซุปเปอร์เล็กเป็นอันดับหนึ่งของโลก ผมไม่มีทางประมาทอยู่แล้ว ผมจะใช้ไฟต์นี้เป็นแรงผลักดัน และจะซ้อมให้หนักขึ้นอีก ผมมาเต็มร้อยแน่นอน และผมจะทำให้สำเร็จแล้วเจอกันครับ พี่ซุปเปอร์เล็ก อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เพจ ONEChampionshipThailand ได้เผยคำให้สัมภาษณ์ของนาบิลที่กล่าวว่าขอบคุณพ่อแม่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ณ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งนาบิลได้ปิดเกมชนะ ที เค โอ นิโคคาริงโล แบบม้วนเดียวจบพร้อมรับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท โดยนาบิลกล่าวบนเวทีว่าผมขอขอบคุณพ่อผมมากครับ มาเฝ้าผมซ้อมทุกๆวัน ดูผมคอยผลักดันผมทุกๆวัน ขอบคุณแม่ครับ แม่ทำกับข้าวให้ผมกิน ขอบคุณหม่าม้า ขอบคุณป๊าป๊าด้วย ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้ปรากฏในโลกโซเชียล ก็มีแฟนมวยได้เข้ามากดไลค์กดแชร์ ส่งอีโมจิรูปหัวใจสีแดง พร้อมกับชื่นชม และเป็นกำลังใจให้นาบิลเป็นจำนวนมากอีกด้วย